หอมแดงพี่น้องเพิ่นเอามาขายนะครับ พี่น้องครับ เป็นสินค้า OTOP บ้านเฮา ทั้งหอมแดงพริกสดก็มี พริกแห้งก็มี โอ้ พริกแห้งถุงละจักบาทครับเนี่ย
ถุงละ 50 บาท
โอ้ 50 บาทได้บักใหญ่เลย นี่ล่ะผมสะออนกระเทียมเพิ่นนี่ล่ะ โอ้ย หัวบักอย่างงามเลย กระเทียมศรีสะเกษเฮาแท้ๆเลยบ่ครับเนี่ย
ศรีสะเกษ
ปลูกอยู่บ้านอิหยังก่อครับเนี่ย บ้านหนองสำราญ ตำบลโนนปูน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษบ่ครับ โอ้ งามอีหลีเนาะ แน่นอนเลย ขายจังไดก่อครับเนี่ย กิโลละ 80 บาทบ่ โอ้ ถูกๆเลยพี่น้องเอ้ย 80 บาท แต่ว่าหัวบักใหญ่คุ้มค่าเลยครับเนี่ย กิโลกรัมละ 80 บาทนะครับ พี่น้องครับ นี่หอม แล้วหอมแดงนี่นะครับ หอมแดงนี่ขายจังไดครับเนี่ย โอ้ ถูกอีกแล้ว 4 โล 100 ถือว่าถูกเนาะครับเนาะ โอ้ย พืชผักสวนครัวเพิ่นนี่ บักอือก็มีนะครับ บักฟักทอง บักอือ บักพริก บักถั่ว โอ้ บักถั่วอีหยังครับนี่ คือเป็นหน่วยสั้นๆจังซี่ เขาเอิ้นบักถั่วนั่งบ่ ตำส้มแซ่บบ่บักถั่วนั่ง เป็นสินค้า OTOP นะครับ พี่น้องครับ ของหยังบ้านหยังก็ครับบ้านเนี่ย บ้านหนองสำราญบ่ครับ เออ บ้านหนองสำราญ โอ้ย จำชื่อบ้านเพิ่นยาก เอา ขอบคุณครับ เดี๋ยวย่างไปชมทางบุญกันเด้อ บ้านหนองสำราญ ตำบลโนนปูน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ทั้งนี้เป็นหยังน้อทั้งนี้ ทั้งนี้ก็ขายผักนะครับ พี่น้องครับ ขายผักขายเห็ดครับ ส่วนทั้งบุญก็เป็นสินค้า OTOP นะครับ พี่น้องครับ สินค้า OTOP ครับพี่น้องครับ